เวลาคนที่ตายอยู่ตรงไหนเนี่ยพระอาจารย์วิญญาณก็จะอยู่ตรงที่ตายตรงนั้นตลอดไปเลยไหมคะอย่างเช่นเราเคยได้ยินว่าโค้งร้อยศพอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์จะมีคนบอกว่าตรงนั้นอ่ะวิญญาณอยู่เยอะเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดเยอะตายตรงนั้นเยอะก็เลยจะถามพระอาจารย์ค่ะว่าถ้าคนที่เขาตายตรงไหนแล้ววิญญาณจะอยู่ตรงนั้นเลยไหมคะ
อืม อืม อันนี้ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาไม่มีบอกว่าคนตายไปตายเขาตายตรงไหนวิญญาณอยู่ตรงนี้เจ็บไข้เจ็บป่วยตายตายโรงพยาบาลวิญญาณจะอยู่โรงพยาบาลไม่ไปไหนตายกลางถนนวิญญาณจะอยู่ตรงถนนไม่ไปไหนอันนี้ในหลักคัมภีร์ในทางคำสอนไม่มี คนตายแล้วต้องออกจากร่างไปทันทีนะไปเกิดเขาเรียกว่าไปปฏิสนธิคือไปเกิดทันทีก็อยู่ด้วยผลกรรมตัวเองทำนะทำอะไรไว้มากก็ไปสู่จุดนั้นทุกขติกับสุขติ
ค่ะค่ะ
สองทางนี่แหละสุดแท้แต่ตัวเองนะจะทำมาอย่างไรแล้วก็จะไปตรงไหนกรรมเป็นเครื่องชี้บอกว่าคนที่ตายนั้นจะไปพบหน้านะไปสู่สถานที่ใดสองสถานะแบบนี้นะแต่ถ้าหากว่าในคัมภีร์เราพุทธศาสนาก็ไม่ได้บอกนะมันปีแต่เรื่องนิทานเล่าๆกันมาแบบนี้ไม่มีที่อ้างนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อาตมาภาพก็ไม่รู้จะอ้างตรงไหนเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านทำแล้ว
สาธุ เข้าใจเข้าใจ
ไปเชิญดวงวิญญาณหน่อยทำแล้วก็สบายใจเขาจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ช่างนะแต่ว่าเราทำตามกรรมวิธีที่เราเชื่อถ้าทำเสร็จแล้วมันก็สบายใจอ่ะ
เจ้าค่ะสาธุโอ้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อก็เป็นได้นะฮะ
อันเนี้ย